ตลาดนัดหน้าค่ายจิระประวัติ โซนต้นไม้เด้อจ้ะ มาพ้อร้านกระถางขายต้นไม้
ตะแกรงในตู้ออกมาวางให้มันวางให้มัน
สับปะรดสีสวยสวย
ข้างล่างก็แข็ง กระจกออกสิครับพี่กระจกสิครับ
ถางสวยสวย
พี่อันนั้นไอ้ ซากเพชร
ทางนี้บอนสีสวยสวยถูกถูกเลยเด้อจ้า
คุณลุงไปเดินอยู่ตรง
บอนสี ต้นละห้าสิบบาท
ก็จะไปเจอ แผงค้า
สวยสวยทั้งนั้นเลย
ก็ต้องบอกคุณลุงครับแผงค้า
แล้ววันนี้มีแข่งรถด้วยยิ่งขี้เกียจออกเลย
ร้านนี้มีแต่ร้านประจำ
จะดูอันนั้นพิซซ่าแดงแข่งพี่
บอนไซ สวยสวยจ้ะ มีหลายกระถาง
ภาคเช่าภาค เสื้อผ้า ยี่สิบ ใบยี่สิบ ใหญ่ก็เชิญเลยครับโซนรับสเก่าครับแนะนำก็จุดขออนุญาตแยก
หมากไม้ผลไม้
ครับจากโซนที่
แปลกแปลกก็มีหลายเด้อจ้ะ
โซนที่หนึ่งครับโซนเสื้อผ้าครับ
มาเลือกมาชมกันได้เด้อจ้า อยู่ตลาดนัด
อาคารถาวรครับสถานีหาสารวัตรครับไปถนนครึ่งร้านสะดวกซื้อหรือร้านเซเว่นครับครึ่งร้านสะดวกซื้อมีเส้นแบ่งเขตเป็นถนนแล้วก็มีเสาไฟลำโพงดอกเดียว
หน้าค่าย มีพันธุ์ไม้หลากหลายมากมาก
ตรงนั้นก็ขายสับรถอยู่ร้านนะครับสับรถบุเร แบ่งครึ่งตรงนี้เป็นโซนเสื้อผ้าครับโซนเสื้อผ้าโซนที่หนึ่ง โซนที่สองเป็นโซนอาหารครับอาหารกันทุกอย่างนะครับอาหารปรุงสุกใหม่ปิ้งย่างทอดต้มยำทำแกงขนมหวานขนมไทยข้าวสาร ก๋วยเตี๋ยวข้าวแกงข้าวขาหมูครับ ขนมหวานขนมไทยหมดเยอะเลยครับโซนที่สองโซนสีนี้ครับโซนที่พื้นที่ก็ตั้งแต่ลำโพงหนึ่งดอกจนถึงลำโพงสองดอกครับเป็นโซนอาหารครับ โซนที่สามก็เดี๋ยวลำโพงสองดอกถึงสามดอกติดริมของสนามกอล์ฟครับเป็นโซนผักผลไม้ครับมีผัก ตามฤดูกาลผลไม้ตามฤดูกาลครับผักผลไม้ครับที่มีเพิ่มเติมมาแฝงเพิ่มเติมก็จะเป็นจำพวกอาหารทะเลครับอาหารทะเลถูสำหรับรับประทานครับปลาสด เอ่อสามโซนนะครับโซนที่สี่ก็โซน เขียงหมูครับเขียงหมูก็ไม่ได้มีแต่เขียงกับหมูครับมีหมูมีเนื้อมีปลา มีไก่มีเครื่องใน มีผักผลไม้มีผักผลไม้เพิ่มเติมก็ พวกอ่า พลังงาน พามาแจ้งก็ยินดีนะครับยินดีครับอยากต้องการจะให้ตลาดธนาคารรัฐ ความยินดี หาแบบใหม่ก็ จะเป็นของเราได้เลยครับแจ้งข้อความได้เลยครับ
กล้วยไม้
โซนสินค้ามือสองของเก่าเป็นที่ต่อไปก็โซนต้นไม้ครับมีต้นไม้มีไม้ดอกไม้ประดับไม้ยืนต้น ไม้มงคลต่างๆครับมีก๋วยเตี๋ยว มี เด็กขายครบ มี ร้านนวด มีกระถางต้นไม้
ไม่ใช่อีกซอยนึง
แก้ว แม่ค้าครับ
หมุนไงหมุน
หลักนะครับขายผ้าไทยผืนหนึ่งครับจากโปร
เดี๋ยวก็ไปที่อื่นก็ไม่กลับที่เดิม
ตัวละหนึ่งร้อยบาทครับผ้าถุงก็หนึ่งร้อยบาทครับ
นึกว่ามีงานบุญ
ตัวเอใส่ใส่เบียร์ครับ ราคาหนึ่งร้อยบาทอยู่ใกล้ร้านไทยบ้างครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าอยู่แถวร้านป้าเทียบนะครับย่านเข้ามา ขายอยู่แถวร้านป้าเทียบครับร้านขายผ้าไทยมือหนึ่งมือสองโลผ้าถุงตัวละร้อยบาท มีครับ
หิ้วไม่ไหวร้อยกว่าโล
ให้บริการเลยครับท่านใดต้องการจะให้ ประมาณก็จะเป็นขายมาครับ วันนี้มาหรือเปล่าร้าน แจ้งข้อความมาได้เลยครับ
โอ้โหสวัสดีจ้าสามสาว เล่นอะไรกันแต่เช้าข้าวต้มมัดมั่งอะไรมั่ง
ครับ
ต้มเลือดหมู
โซนขายสินค้าก็ประมาณนี้ครับ
โอ้เอาขอบคุณครับ
โซนครับ
กินแล้ว
ไปสักครู่ก่อนนะครับ
หลายปีแล้ว
การ
พอแล้วก็เด็นเลย ครับ
ต้นกล้า เออมันเป็นไรอ่ะ เออ ดูมันเดินดิมันเดินอย่างเงี้ย มันไม่รู้จักกับกูเลย เบอร์มึงเปลี่ยนใหม่ยัง
กระดิ่งนางฟ้าสวยสวย
เอาไหมสีฟ้าไง มีตัวเดียว มันมีแค่สองตัวผีเสื้อ ใช่ ต้นผีเสื้อแสนสวย ผีเสื้อแสนสวย เนี่ย
กล้วยไม้ร้านนี้ก็สวยสวยเด้อจ้า เพิ่นเลี้ยงสวยสวย อืม สวยสมบูรณ์เด้อจ้า ออกดอก นี่ก็เป็นต้นไม้ที่อุ้มได้มาเด้อจ้า ก็ได้กระดิ่งนางฟ้ามา ต้นละร้อยบาทเด้อจ้า แล้วก็ ต้นนี้ ผีเสื้อแสนสวยเด้อจ้า ก็รอดอกเพิ่น ยังบ่ทันเป็นดอกเด้อจ้า ผีเสื้อแสนสวย ก็ไปเที่ยวไปเดินเที่ยวกันได้เด้อจ้า อยู่ตลาดนัดหน้าค่ายจิระประวัติ จังหวัดนครสวรรค์ มีทุกเสาร์อาทิตย์เริ่มตั้งแต่หกโมงถึง ประมาณห้าโมงเช้าเด้อจ้า ก็มีของให้เลือกหลากหลายเลยเด้อจ้า ขอบคุณหลายหลายเด้อจ้าที่มารับชม